สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นรับประทานกันแบบง่ายๆนะคะ ส่วนประกอบแรกเลยก็คือเราจะต้องมีตัววุ้นเส้นค่ะ วันนี้เราจะใช้ประมาณสัก150 กรัมก็คือประมาณขีดครึ่งนะคะ ก็ประมาณ2ห่อหย่อนนิดๆอะค่ะ แล้วก็แช่น้ำให้นุ่มนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็กุ้งค่ะ วันนี้เราจะใช้กุ้งไซส์ใหญ่นิดนึงใช้สัก เป็นกุ้งลายเสือเพื่อนๆจะใช้กุ้งไซส์ไหนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็หมู3ชั้นนะคะ หั่นบางๆอย่างนี้ค่ะ ประมาณสักท่อนหนึ่งอย่างนี้ค่ะ บางคนเอาสะดวกก็อาจจะใช้ เบคอนนะคะ แต่ว่า เบคอนมันก็จะกลบกลิ่นของกุ้งอบวุ้นเส้นก็จะทำให้ความอร่อยน้อยลงนะคะ ใช้เป็น3ชั้น แล้วก็ขิงทุบประมาณสัก2แว่นแบบนี้ค่ะ กระเทียมทุบประมาณสัก5กลีบนะคะ ทุบหยาบๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตัวพริกไทยเม็ดค่ะเราให้ทุบหยาบๆนะคะ ประมาณสัก1ช้อนชาค่ะ เกินนิดๆได้ค่ะ อันนี้สำคัญค่ะ จะทำให้กุ้งอบวุ้นเส้นของเราเนี่ยหอมเลยนะคะ เขาเรียกซวงเจีย หรือคนไทยเขาก็จะเรียกว่าพริกหอมนะคะ เวลาเราไปกินตามภัตตาคารจีนเนี่ยเขาจะใส่ตัวนี้หาซื้อตามตลาดได้ทั่วๆไปค่ะ แล้วก็ตัวเหล้าจีนค่ะ เราจะเตรียม คื่นไฉ่หรือต้นหอมก็ได้ประมาณสัก 2-3 ต้นนะคะ หั่นเป็นท่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะนำวุ้นเส้นของเราเนี่ยมาปรุงเครื่องแล้วก็หมักเอาไว้สักพักหนึ่งค่ะ เราก็จะใส่ตัวน้ำมันหอยนะคะ ปกติเนี่ยจะกะแต่ว่าทำให้เพื่อนๆดูก็จะลองเอาช้อนค่ะ กะด้วยปริมาณ เราจะใช้น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใช้1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นอบเราจะต้องใส่น้ำนะคะ น้ำตาลประมาณสักเศษ1/3ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ประมาณสัก ครึ่งช้อนชานิดๆค่ะ เกินๆหน่อยๆนะคะ ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ เราอยากให้หอมน้ำมันงา ใส่ไป3ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เราจะแต่งให้สีเข้มขึ้นหน่อยนึงนะคะ ซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะ ใครชอบดำเยอะก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ แล้วเราก็ หมักตัววุ้นเส้นเอาไว้สักพักหนึ่งค่ะ ยังไม่ต้องใส่น้ำนะคะ มันเล็กน้อยค่ะ เราจะนำ3ชั้นลงคั่วก่อนเลยนะคะ ผัดให้หอมเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยลงไปผัดน้ำมันให้หอมนะคะ ตัวซวงเจียหรือพริกหอมค่ะ ตามด้วยขิงค่ะไฟอ่อนๆค่ะ กระเทียม เมื่อเราผัดเครื่องของเราเนี่ยเริ่มหอมแล้วนะคะให้ปิดไฟก่อนค่ะ แล้วก็นำกุ้งลงมาเรียงเลยนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นที่เราหมักเครื่องเอาไว้นะคะ เราจะลงน้ำค่ะ ให้ใส่น้ำกว่าวุ้นเส้นเราจะนุ่มเนี่ย ประมาณสัก300 มิลลิลิตรนะคะ กะไว้ก่อนถ้าแห้งไปสามารถจะเพิ่มเติมได้ภายหลังค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟเลยค่ะ อบใช้ไฟระดับกลางๆค่อยๆอบนะคะ เปิดได้เลย เราก็คอยแง้มฝาขึ้นมานะคะแล้วก็เอาน้ำไม่ต้องกลัวเยอะค่ะเดี๋ยวก็จะแห้งนะคะ ก็เอามาราด กุ้งตัวใหญ่ก็จะ สุกยากใช้เวลานิดหนึ่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำกุ้งตัวเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งอาจจะลดน้ำลงมาหน่อยนะคะค่อยๆเติมก็ได้ค่ะ เรามาดูกุ้งอบกันค่ะวุ้นเส้นนะคะก็เริ่มสุกเริ่มน้ำงวดแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะน้ำก็จะพอดี สุกแล้วนะคะวุ้นเส้นเรานุ่มแล้วพอ เริ่มสุกแล้วนะคะเราให้เราโรยคื่นไฉ่กับต้นหอมท่อนเลยค่ะ และเอานี้เหล้าจีนนะคะเตรียมไว้สัก2 ช้อนโต๊ะใส่เลยค่ะ แล้วก็อบอีกแป๊บหนึ่งนะคะ พอเอาฝาปิดแป๊บหนึ่งก็ปิดไฟเราก็สามารถเสิร์ฟกุ้งอบวุ้นเส้นของเราได้แล้วค่ะ หอมเหล้าจีนด้วยค่ะ แล้วก็กลิ่นซวงเจียหรือว่าพริกหอมด้วยนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะแล้วถ้าตามภัตตาคารจีนเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟกับตัวซอสเปรี้ยวหรือจะทำซอสเปรี้ยวแบบ ง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะคะ แบบภัตตาคารจีนมาทำซอสเปรี้ยวกันค่ะ บางคนก็จะไม่มีซอสเปรี้ยวติดบ้านนะคะวิธีง่ายๆเลยให้เพื่อนๆใช้ซอสแม็กกี้ขวดเล็กนี้เลยค่ะจะอร่อยนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วให้เพื่อนๆใช้ น้ำส้ม หมักนะคะเป็นอันนี้ยี่ห้ออะไรอะ
QP
QP ค่ะเป็นข้าวหอมหมักนะคะ อันนี้ก็จะแพงกว่าน้ำต้มไก่เล็กน้อยใส่เลยค่ะ ใส่ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะนะคะ ให้มีกลิ่นน้ำมันงานิดๆค่ะ นิดหน่อยนะคะ ถ้าใครมีเหล้าจีนนะคะจี้โฉอันนี้ให้ใส่เหล้าจีนลงไปหน่อยหนึ่งก็ดีค่ะถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ใช้อย่างนี้เลยค่ะ ก็กินคู่กับ วุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้นของเรานะคะง่ายๆค่ะเพราะส่วนมากซอสเปรี้ยวเราก็จะไม่ได้ซื้อติดบ้านวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆก็คือตามที่บอกค่ะเพื่อนๆทดลองทำดูค่ะก็น่ารับประทานไม่ต้องทานข้าวแล้ววันนี้เขาทานเฉพาะวุ้นเส้นค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ